อ่าวคุ้งกระเบนเมื่อก่อนนะครับอดีตมาคือเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมมีการใช้ทรัพยากรอย่างเกินขีดจำกัดของพื้นที่ครับซึ่งทรัพยากรป่าเลนโดนบุกรุกทำลายเนื่องจากการต้องการใช้พื้นที่ทำกินของชาวบ้าน อย่างพวกเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาประมาณนี้ครับแล้วก็ พอมีแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ให้หาพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาคุ้งกระเบนขึ้นมาทางหน่วยงานต่างๆก็ร่วมกันในการฟื้นฟูพื้นที่ เริ่มจากการปลูกป่าโดยอาสาชาวบ้านแล้วก็มีองค์กรต่างๆเข้ามาร่วมทั้งนักเรียนนักศึกษาองค์กรเอกชนภาครัฐต่างร่วมกันปลูกป่าครับ จากป่าที่เคยเสื่อมโทรมเหลือพื้นที่ประมาณหกร้อยสิบไร่ก็ประมาณตอนนี้ก็พันกว่าไร่ครับ คือประโยชน์ของป่าชายเลนก็คือมันมีทั้งการป้องกันลม เป็นที่อนุบาลสัตว์เลี้ยงวัยอ่อนก็ส่งผลให้ทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ครับเพิ่มขึ้น เมื่อเราพัฒนาพื้นที่จนสมบูรณ์ขึ้นเนี่ย สิ่งแรกๆที่ชาวบ้านได้คือคือ ในการประกอบอาชีพทางประมงชัดเจนเลยครับก็คือเขามาหาปลาหาปูอุดมสมบูรณ์ขึ้น เพราะป่าสมบูรณ์เนี่ยมันก็เป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆให้คนที่สนใจเป็นต้นแบบของแต่ละที่ในการนำไปอนุรักษ์ต่อครับ หลายๆที่ก็คือเอาต้นแบบของที่ศูนย์เนี่ยไปอนุรักษ์ในพื้นที่ที่เขาเสื่อมโทรมอยู่แล้วจะตั้งกลุ่มในการอนุรักษ์ป่าชายเลนในพื้นที่ที่มีปัญหา ต่อมาคือด้านการท่องเที่ยว ซึ่งทางศูนย์ก็มีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยว ปีหนึ่งก็ปีละเกือบล้านคนนะครับ แล้วก็ส่งผลให้ชาวบ้านเข้าประกอบอาชีพด้านการท่องเที่ยวขายของที่ระลึกขายของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเข้าขายให้นักท่องเที่ยวครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าแต่ก่อนอดีตแถวนี้ แทบจะการพัฒนาจะไม่ค่อยมีเหมือนกันพอทุกวันนี้พอมีการเที่ยวเข้ามาเนี่ยความเจริญของหมู่บ้านก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่เข้ามาเริ่มมาทำงานในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนครับมีความภูมิใจก็คือ ได้สนองพระดำริของพ่อหลวงของเราแล้วก็ ทำประโยชน์ให้กับชุมชนท้องถิ่น ให้ชาวบ้านอยู่ดีมีสุขครับผมก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของชีวิตข้าราชการคนหนึ่งนะครับผม
นี่คือความภูมิใจที่ได้น้อมนำโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาสืบสานต่อยอดพัฒนาโครงการต่างๆเพื่อให้ประชาชนเกิดองค์ความรู้ให้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน